สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ หมอช้างทายนิสัยหกราศีเมื่อถูกใส่ร้ายเข้าใจผิดทีมไหนต้องเคลียร์ทีมไหนปล่อยผ่าน หมอช้างทายนิสัยหกราศีเมื่อถูกใส่ร้ายเข้าใจผิดทีมไหนสายลุยเรื่องนี้ต้องเคลียร์ทีมไหนปล่อยผ่านรอความจริงปรากฏคุณอยู่ทีมไหน ในโลกแห่งความเป็นจริงเป็นธรรมดาที่ชีวิตมักจะเจอเรื่องราวที่ดีบ้างร้ายบ้าง และบางครั้งก็อาจจะโดนใส่ร้ายจนถูกคนอื่นเข้าใจผิดไปเลยก็มีซึ่งแต่ละคนก็มักจะมีวิธีรับมือแตกต่างกันไป ทั้งนี้ในทางโหราศาสตร์นั้นหมอช้างทศพรศรีตุลา ได้ทำนายนิสัยหกราศีเมื่อต้องเจอกับสถานการณ์ถูกใส่ร้ายถูกคนอื่นเข้าใจผิดโดยแบ่งเป็นสองทีมดังนี้ หนึ่ง เรื่องนี้ต้องเคลียร์ไม่ใช่เรื่องที่ยอมปล่อยตัวต้นเรื่องต้องโดนเช็คบิลได้แก่ ราศีเมษ สิบสี่ เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ราศีพิจิก สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ราศีเมถุน สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบหก กรกฎาคม สอง มองข้ามไม่สนใจเราทำอะไรเรารู้ดีเดี๋ยวความจริงก็ปรากฏ ราศีมังกร สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ราศีมีน สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสาม เมษายน ราศีตุล สิบแปด ตุลาคม ถึง สิบหก พฤศจิกายน ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟัง ขอให้ท่านที่กดติดตามแล้ว มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ